อีกสักเพลงฮะยกมือขึ้นอยากรวยอยากเทอยากรล่อแต่ยังขอเงินพ่อก็ขอให้ยกมือขึ้นอยาจะตายอยากได้แฟนเด็กที่ใส่ฟันเหล็กก็ขอให้ยกมือขึ้นแฟนไม่หล่อแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้ก็แล้วไปยกยกยกเสียดายแทบตายอินไม่ติดแต่ก็ยังมีชีวิตขอให้ยกมือขึ้นรองไห้แฟนหายไม่มีกิ๊กแต่ตัวเองก็มีกิ๊กก็ขอให้ยกมือขึ้นให้เบอร์โทรเขาแล้วไม่โทรมาแต่ก็ยังเฮหาก็ขอให้ยก ยไปยกไปกัตั้งจะเป็นตับตักตักคุยโทรศัพท์ติดยกมือขึ้นการป้งที่ตับก็ยังไม่เสร็จแปงเลยแล้วก็สวัสดีและต้อนรับด้วยนะครับสัตว์ตำรอสาวสวยทุกท่านที่เพิ่งมานะฮะนั่งดูแต่รูปโ่อใยกมือขึ้นอนนี้คุณอยู่กับทีมงานเมืองเชฟกรับกับทีมงานเดินชา l l เลน e ์มิวสิกเนะครับเรื่องราวของรถสแถวนำเที่ยวทั่วไทย ตอนนี้อยู่กับทีมงานดีเจพร้อมกับโคตี้สาวสวยครับสวยไม่สวยสกายดูแล้วกันฮวในสมีเป็นเก่งแยังกิเล้าเกัก็ขอใยมือนผู้ชายหลายคนเห็นโคตี้งานนี้แล้วเนี่ยจิตใจวิววิวเลยฮะไม่รู้กับบ้านปจะนอนหลับหรือเปล่าคืนนี้ไม่ยากกับนอนคนเดียวไม่ค่อยลับขอให้ยกมื